ครับเนี่ยสวัสดีสวัสดีกันด้วยครับวันนี้ทุน หนึ่งพัน นะ กับเกมตีตัวตุ่นกันเช่นเคยครับผมเออก็อยู่กันในเว็บเดิมผม LSM เก้าเก้า นะใครอยากเล่นก็ไปหาเว็บเล่นกันเอาเองเออหรือจะ add add ไปก็ได้ครับอืมใครอยาก add อะไรก็ add ไปครับ เจอก็ยินดีด้วยฮะอืมอยู่ค่ายฟันเกมมิ่งนะผมเออ ไปหาเล่นกันเอานะอืมใครอยากเล่นนะไม่ได้บังคับนะครับผมอ่ะ วันนี้ทุน หนึ่งพัน เล่นอะไรกันดี อ่ารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว วันนี้ทุน หนึ่งพัน ใช่ไหม เราก็จะเล่นห้องจับเวลาแล้วก็ อัด bet สูงๆไหมท่านผู้ชมเออแล้ววัดดวงไปเลยว่าที่เอ๋ยมา จริงๆเอาสักเท่าไหร่ดี เอาสัก bet ละห้าสิบละกันโอเคปะเราก็จะได้ตีประมาณยี่สิบครั้ง แต่ถ้าเป็น bet ละร้อยเนี่ยเราได้ตีประมาณสิบครั้งเองนะ เออซึ่งผมมองว่ามันไม่ work เท่าไหร่เอา bet ห้าสิบละกัน เปิดยี่สิบห้าก่อนเปิดประเดิมก่อนโอ้โห โอ้โหสามอันไม่ลางไม่ค่อยดีว่ะท่านผู้ชม ลางไม่ค่อยดีตัวห้องนี้ลางไม่ค่อยดีว่ะ อ่ะลองอีกหน่อยลองอีกหน่อยลองอีกหน่อย เออ เอาเป็น แรงงานเนี่ยยังได้อยู่เฮ้ยโจรสลัดว่ะ ลองแงะโจรสลัดกับกบดูไหม อืม กบก่อนละกันมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้โหเก้าเท่าทุน หกทีโอเคอันนี้กำไร โอ้โหอันนี้เก้าเกือบเท่าทุน กบกบมาแรงกบมาแรง กบมาเออหน้าฝนนี่หว่าใช่ไหมเริ่มเดือนใหม่หน้าฝนกบน่าจะมาอะ เอาหน่อยเอาหน่อยกบเว้ยกบเว้ยกบเว้ย สิบทีแล้วเพื่อนโอ้โหเปลี่ยนเลย เรียบร้อยท่านผู้ชม เรียบร้อยท่านผู้ชม อ่ะโจรสลัดหน่อยโอเคสองร้อยสิบอีกตัวโอ้ยมา หกร้อยแจ๋ว เฉยคือหมดเร็วครับผมบอกเลยว่าเล่นแบบนี้หมดเร็วโอ้มาอีกห้าแจ๋วเลย จะสองพันแล้วจะสองพันแล้วเฮ้ย จริงๆผมเอาแค่สองพันนะ เอาแค่สองพันพอเลยท่านผู้ชมผมบอกเลยเอาถึงถึงสองพันพอเลย เออ คือเล่นแบบเนี้ยเอาเอาบวกบวกไว้ก่อนดีกว่าท่านผู้ชมดีกว่าหมดนะ ถ้าถึงนะ ผมว่ามันต้องถึงแหละมาดิกบอีกตัวก็ได้แล้ว โอ้โหอีกนิดนึง โอ้โหอีกนิดเดียวนะอันนี้เล่นเป็นตัวแว่นเลย ไม่ตัวแว่นก็ตุนแรงงานเอาวิธีเดียวพอท่านผู้ชม ตัวแว่นก็ได้นะตัวแว่นคูณหนึ่งเออเราก็จะพอดีสองสองพันพอดี มาดูกัน ไม่มาเลยพอรู้ว่าจุดจะตีไม่มาเลย มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเฮ้ย ฮัลโหล เฮ้ย เจอกัน เอาปะ โบ๊ะ สวยงามแบบนี้สิวัยรุ่นที่เราต้องการ ว้าว อ่ะ อามีเศษแถมไปทีนึง โบ๊ะ หูถ้าระเบิดนะ แจ๋วเลย อ่ะ เราพอเลยนี่ฮะ นี่เลยฮะ นิ่ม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  โอ้โห ไม่ไง โอ้โห สำหรับวันนี้คงจะพอกันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ทันที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย แค่นั้นแหละ พอเลย โบ๊ะโบ๊ะ โจโจ
金钱看齐，墙上写着“秦香莲的三十二岁了，装个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了，装个当朝。金钱看齐，墙上写着“秦香莲的三十二岁了，装个当朝，驸马郎的气质王啊。